ฝักข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงครับ
ก็จะขยับไฟเข้ามากำน้อยกำน้อยกำน้อย
ให้เขาเผาเขาขายแล้วเขานึ่งก่อน
จ้ะ โอ้โหตอนนี้กลุ่มแม่บ้านกำลังใส่ข้าวหลามนะครับเนาะอันนี้ข้าวหลามไหมครับข้าวหลามกะทิก็ข้าวหลาม
ค่ะ
โอ้ข้าวหลามกะทิครับเนี่ย
ค่ะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมเนาะ
มีข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะแล้วก็ใส่เป็นบ้องๆแบบนี้นะครับเนาะ โอ้โหเนี่ย <laughs> ตอนนี้พวกเอาใบเตยมาปิดตรงจุก
ใช่
ตรงกระบอกไม้ไผ่นะครับเนี่ยโอ้โห
จ้าบอกไม่พอจ้า
ครับ เนี่ย
บอก
เดี๋ยวจะเอาข้าวหลามไปเผากันนะครับ <laughs> ครับ ครับ ไหวไหมครับเนี่ย ข้าวหลามกะทิครับป่ะ
เอาไหนไปห้องไป
ไปแล้วครับมา
อันนี้บอกยังค่ะอันนี้ยังไม่เสร็จ
โอ้เนี่ย ตามพี่ครับเลยครับ โอ้อันนี้คือจุดกินข้าวเราข้างหลังนะครับ <laughs> เราจะกินข้าวกันตรงนี้แล้วก็ พี่เขาจะเผาตรงนี้ รอนะครับ
เดี๋ยวนี้พ่อเจ้า บอก
เนี่ยเอามาเลี้ยงแบบนี้นะครับข้าวหลามนะ
มันบอกกับว่าแก
ว่าเดี๋ยวใส่
ในบรรยากาศครับคนเขาเลี้ยงเป็นไงเมื่อกี้นี่อบตัวเป็นไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ย
สบายมากเลยค่ะ
ค่ะ
หอมลงเลย
<laughs> แล้วน้องกวางหายไปไหนเนี่ย
นอนหลับอยู่ในห้องแล้วค่ะ
นอนหลับแล้วโอ้ ไปเราดู
วิธีเผาข้าวหลาม
ใช่แล้วเราดูเมื่อกี้นี่เพลินมากไง
สุดยอด
ครับ
เอาไฟเขาใส่หลายนั่นหลายนี่ก็
ครับ
ได้เลย
โอ้โห บอกสัมผัสการอบตัวเป็นไงบ้างจ๊ะ
เบาสบายค่ะขาวขึ้นมาเลยค่ะดู
ค่ะโอ้โห
ขาวหุ่นดีเลยค่ะ
ผิวหน้าด้วย
<laughs>
อบหน้าด้วย
ครับเนี่ย
ครับหน้านี่มาใส่
โอ้ใช้ข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงเหรอ
ใช่ค่ะแม่
จ้า
โอ้โหภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแล้วครับเพื่อนครับ
สุดยอดเนาะ
ใช้ข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงครับ ครับ
วิดีโอคุกกำหนักด้า
นี่อันนี้เกี๊ยะ
ทำสวยๆหน่อยชิ้นเนี่ยไม่ทำเลยถ้าป้าอยู่บ้านจะทำให้
เชื้อเพลิง ครับ ครับนี่
จริง
โอ้น้องกวาง
ข้าวโพด
สบายตัวไหมคะ
เจ้าสบายตัวเจ้า
ครับ
มันจะอันสบาย
ผ่อนคลายสมองเนาะ
ผ่อนคลายเลยเนาะ
รับดี
ง่วงนอนเลยค่ะตอนนี้
จ้ะเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมในวันพรุ่งนี้เนาะ เราจะเดินทางไปที่ไหนจ้าน้องกวางจ้า
ไปอุ้งผาง
อุ้งผาง
ไปไกลจังเลย
เจ้า
เราจะไป
แหมอำเภอหนึ่ง
นี่เลยคะ
โคตรเลย
1,219 โค้ง
1,219 โค้ง
เดี๋ยวเราจะนับดูค่ะว่าถึงไหมน้องกวาง
โอ้โหนับเองเถอะหน้าอย่างเงี้ยนะ
ตั้งหน้าตั้งตา
เราจะไปพิชิตราชาน้ำตกแห่งประเทศไทยกันนะครับ
ใช่แล้
ที่นั่นจะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนเราจะไปรับชมไปพร้อมกันครับแต่ว่าตอนนี้เรามาวิถีที่แม่ระมาดที่นี่ก่อนเนาะเรายังไม่จบครับเราจะเผาข้าวหลามมันก่อนครับนะ โอ้โห
ดูวิธีก่อไฟของคุณแม่ค่ะโอ้มันต้องแบบคนขี้ดินนิดหน่อย
ครับ <laughs>
ก็เตือกก็แย่กันแม่
อ่ะเลี้ยงข้าวหลามแล้วครับตอนนี้ครับ เนี่ย
ข้าวหลามนี่เหนีย
<laughs> ครับ
น้ำพริก
โอ้โหอาหารเยอะแยะมากมายครับ
มะเขือส้มหรือเปล่าแม่
อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยครับ
อุบไก่อุบไก่เหมือนห้อมไก่เลยเนาะ
อุบไก่ อุบไก่แล้วมีอะไรอีกครับ
เหมือนจะเป็นน้ำพริกมะเขือส้มกับเจ้า
อันนี้น้ำพริกมะเขือส้ม
พริกอ่อง
อันนี้ น้องน้ำพริกอ่องหรือเปล่า
ใช่แต่ไม่ใส่หมู
น้องน้ำพริกอ่องแต่ไม่ใส่หมูจอผักกาด
ค่ะ
โอ้เราบอก
โอ้
นี่อะไรครับยำนะครับ
ยำปี
ยำปี
แค่นี้เราบอกข้าวหลาม
โอ้โหหลายอย่างมากเลยครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเราซื้อมา
เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันยามแลงนี้นะครับเนาะโอ้โห
ก๋วยเตี๋ยว
บรรยากาศครับเนี่ยเราก็จะพักที่โฮมสเตย์ที่นี่นะครับเนาะก็จะเปิดบริการให้ครั้งหน้าครับตอนนี้เรามาลองเจิม คนแรก
นอก
<laughs> ครับ บ้านอย่างนะครับพี่บ้านอย่างนะฮะ
บ้านห้วยบงใหม่ค่ะ
บ้านห้วยบงใหม่เนาะ ครับ อำเภอแม่ระมาดครับโอ้โหเรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์วิถีชีวิตของคนที่นี่ครับก่อนที่เราจะเดินทางไปพรุ่งนี้ครับทริปใหญ่ของเรา รอเราอยู่ครับ เจียวพักผมเนาะ
ผักโหม บ้านน้องเขาผักโหม
ครับ
กว้างกว่าตุ้มมาถาม
น้องกวางกินเลยนะคะ บรรยากาศยามแรง พวกเขายังจัดแล้วค่ะ
อ๋อนี่ข้าวไผ่ นี่ก็อันนี้ข้าวไอเบียร์ค่ะ
นี่เมนูเสริม
ครับ
อ๋อข้าวไอเบียร์
แม่มากินด้วยกันค่ะแม่มา
กันเจ้า
มาเลยครับมาเลยครับมา
อ่ะเราให้ร้อยน้ำร้องเอาเก้าอี้มาใส่แฮม
ได้เวลากินข้าวกันยามเย็นครับช่วงยามค่ำคืนใกล้มืดแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ครับน้องกวางตักสบายเนอะครัวคุณเอี้ยงอะไรค่ะ
เราจะจิ้มแล้วค่ะพี่เบียร์หิวแล้วค่ะ
งานนี้ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านจะมากินกับพวกเราครับแม่เราแม่ทั้งหลายครับกินด้วยกันข้าวเนี่ยบรรยากาศชื่นมื่นมากครับเนี่ย
แม่ กินการ
ข้างหลังนี่ก็เผา ข้าวหลามครับเนี่ย
มีตึงมือเผาข้าวหลาม
เนาะ
มีตึงอันสมาชิกกลุ่มสมุนไพรเจ้า
นวด
ใช่สมาชิกนวด
แยกกินเฮากินแหม
สมาชิกสมุนไพรเนาะ
เจ้า
อบนวดนะ
คนก็มาแยกกินด้วยกัน
กิน
แล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันเจ้า
เจ้า
มีอย่างห้อง
คุณยังบอก
อันนี้ก็
เมื่อกี้บอกไปแล้ว
อบ
แกงอุบไก
อุ
่
ไก
บไก่
่
ครับ
แกงอุบไก่
ครับ
จอผักกา
ครับเนี่ย
ด
น้ำพริกจ๊อก
ยำหัวปี
ครับ
น้ำพริกซอเจ้า กินกับผักโหมเจียวอีกะ
ครับ เนี่ย
น้ำพริกซอ
อะไรก็ น้ำพริกซอ
น้ำพริกซอก
หรือน้ำ
ซอ
ซอก
ซอซอซอ
เสาะเสาะเสาะวะพี่เบียร์
ครับ
มีบะเขือส้มในหั่นตัวแน่นอน
ผักขมนี่เป็นห้อง
ถูกต้อง
ค่ะ โอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นค่ะ
คล้ายพี่อองเนาะ
อายุวัฒนะ
แต่มามีหมู
นะ
<laughs>
เหมือนถ้าบ้านเฮาอย่างน้ำพริกมะเขือ
เฮาไอ
แต่เป็น
ส้มจี
แม่น้ำพริกมะเขือส้มจี
เนาะเหมือนน้ำพริกมะเขือส้มบ้านเฮา
แม่ก็กินกันแล้วครับโอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นครับแน่โอ้โหเนี่ยเราก็จะพักโฮมสเตย์อยู่ข้างหลังเลยนะครับเนาะเนี่ยหลังนี้ครับ
กินด้วยกันเนอะ ชิมแล้วนะคะขอชิมน้ำพริกก่อนเต้อ
ชิมเลยชิมก่อนชิมก่อนอ่ะ
น้ำพริกค่ะกับผักนี่ว่ะเปิ้นว่า
ครับ
ผักโหม
ผักโหมบ้านเฮาของผักโขมที่นี่ของผักโขม
ครับ
ขอไข่ขอไข่
ของเฮาห่อหีบอันนี้ห่อคอไข่
ครับ กินเลยค่ะ
ฮะ <laughs> ให้หัว
บ้าน บ้านเฮาของผักโหม
ผักโหม
ที่นี่เป็นของผักโขม
<laughs> อ่ะน้องกวางชิมเลยค่ะแต่ละคน
เนาะ
อันนี้อุบ
แบ่งกันชิม
บ้านพี่ก็
ไก่เจ้าอุบไก่
ครับ
ขมแต่มันบอกขมมันแบบ
โอ้โ
หวานมาก
มีความรู้สึกว่าน้องกวางมาก
หนะ
โอ้ย
จี๊ดเหรอ
ปูหาจีนมา
<laughs> ยุ่ง
ยังมา
เดี๋ยวก่อน เอามาได้ค่ะ
อันนี้อุบไก่เจ้า
อ่ะ
บุญผู้ไกลน้องกวางก่อนค่ะ
อุบไก่เป็นว่าเป็นต้องใช้เวลามาเวลานาน
จ้า
ในการทำแต่เฮามาเฮาได้กินเลยเจ้าเปิ้นแยกให้เฮากินเลย
ใช่เราไม่ทันได้ดูวิธีการทำเนาะแต่เรากินอย่างเดียวครับมา
เอาละค่ะ
กินเลยค่ะสองสาว
เราไม่มีไฟไงป้าน้อย
ผักโขม คำใหญ่ไปหน่อยนะคะขอสมาภัย
อืม
อืมเปิดจะดี
อ่ะ
เบื่อ
อืมอ่ะ
คล้ายๆห่มไก่บ้านเฮาเนาะกันเนาะ
<laughs>
เออวันนี้มีดาววันที่16เนาะ
อื
โอ้โ
ดาวตกแค่
ม
ห
คืนไฟ
เป็นไงไหมคะ
ดาวฝน
อร่อย
ไม่ใช่ดาว
หวานมาก
ดาวฝน
หวานมากอ่ะน้องกวางไปเลยพระเจ้า
ดาว
อร่อย
อันนี้ก็อันถึงพริกถึงขิงเจ้า
จ้า อืม
เข้าเนื้อในดีมาก
ครับ
เผ็ด
ไออย่างเพชรละน้ำ
<laughs>
น้ำพริกอะ
เผ็ด
พริกใช่ไหม
จี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นใช่ไหม <laughs> โอ้โห
เผ็ด ป๊าดพ่อ
น้ำพริก
อ่ะชิมเลยชิมเลยชอบผักกาดไหม
พุ่งเลยค่ะ อื
<coughs> กวางชิมชอบผักกาดดูสิ
ม
ครัวคุณเองก็ได้อ่ะ โอ้โห
อืม
เป็นไงไหมคะ
รสชาติคล้ายๆบ้านเฮาเลยเจ้าแต่ถั่วเน่ากรอบ
จ้า
แต่ที่นี่บะใส่
อ๋อ
อืมอ่ะ
อร่อย
จ้า เราจะมากินด้วยกันครับโอ้โหหลายอย่างครับมากมายมากเลยครับเนี่ย
หัวปีหัวปี
มาเจ้ายำหัวปี
ยำหัวปียำหัวปี
มาที่นี่มันต้องได้กินเนาะ
เนาะ
ครับ
ยำหัวปี นี่เจ้า
เหมาะขนาดเลยค่ะ
เปิ้นก็เอาดอกอัญชันไปปลูกตะมูนี่เนาะ
ครับ
จ้ะ
จ้า
มาใส่ตัว
โอ้ยยุง
อืม <laughs> อันนี้เผ็ดหรือว่ายุงเนี่ย
เลยค่ะ
เป็นไงไหมคะ
ลำเหมือนเดิม
อืม
อร่อยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกันเรื่อยๆนะรอจนกว่าข้าวหลามจะสุกเนาะ
จ้าไอเบียร์จิ้มเข้ามา
อ่ะแม่ๆก็กินกันตรงนั้นครับโอ้โหอร่อยเลยนะ อ่ะ
แล้วไปเดินก็ปีกมานี่ข้อหลามซุปพอดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรน้องไม่ฟัง
โอ้โหเวลาผ่านไปตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วครับครับโอ้โหกี่โมงเนี่ยจะ1 ทุ่มแล้วแต่ว่ามืดมากเลยครับแล้วก็ ฝักข้าวโพดแกนข้าวโพดที่เป็นเชื้อเพลิงก็ สามารถเผาข้าวหลามได้จริงด้วยครับใช้ได้จริงครับร้อนมากครับตอนนี้ครับ ฝักข้าวโพดเป็นเชื้อเพลิงครับ โอ้คุณแม่ ร่วมด้วยช่วยกันในการ เกลี่ยถ่านเนาะเชื้อเพลิงครับร้อนมากเลยเนาะอันนี้ เห็นใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับ
โอ้ยังเห็นชั่วโมงแล้วค่ะ
สักพัก เห็นเกินชั่วโมงแล้วนะครับเนาะโอ้เห็นเกินชั่วโมงครับนะครับ ครับ เนี่ย ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ
ชั่วโมงก็ได้กินแล้วค่ะ
ครับอ่ะ รอก่อนนะครับเนี่ย
ไม้ไผ่ได้อะ
เวลาผ่านไปผู้ใหญ่ก็ให้ข้อมูลบอกว่า ไผ่ข้าวหลามที่เรานำมาใส่
รอมาขึ้นมาแล้ว
มาทำข้าวหลามนั่นก็คือไผ่ชนิดไผ่หนามนะครับเนาะซึ่งจะเป็นไผ่ที่ อยู่ในที่เขต ฝนชุกนะฝนชุกมากเลยครับ แล้วก็เป็นไผ่ที่เอามาทำข้าวหลามเราจะอร่อยนะเราก็ได้ข้อมูลมานะครับเนาะโอ้โหสุดยอดจริงครับ ผมชอบภาพนี้มากนะมันเป็นภาพที่ ได้ feel ครับได้บรรยากาศครับนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการกินข้าวในยามค่ำคืนของเราครับโอ้โหคนผู้คนเยอะแยะมากครับนะ แต่ว่าตอนนี้ผมรอข้าวหลามอยู่ครับนะ ตรงนี้ครับ หน้าหนาวเราก็ต้องมากินข้าวหลามหลามหลามโอ้โห อ่ะเวลาผ่านไปครับคุณแม่สุกแล้วใช่ไหมครับ
สุกแล้ว
โอ้โห นี
เนี่ยไห่ลแล้วเนี่ย
ครับเหงื่อไหลใครย้อยเลย
สุกแล้วนี่นิ่มแล้วเนี่ย
โอ้นิ่มนิ่มแล้วนิ่มแล้วครับ
นิ่มแล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้คือข้าวหลามกะทิบอกกระบอกแรกของเรา อู้ดูใกล้ดูใกล้ดูควันดูควัน
ควันฉุยเลยเนี่ย
ครับครับ
มันจะแข็งแล้ว
มันแข็งนะไม้ไผ่มันแข็งนะแต่สุกแล้วครับเนาะ
สุกแล้ว สุกแล้ว
ครับ
ขึ้นเองทำเอง
<laughs> สุดยอดครับครับโอ้โหเน่
โอ้ไหลแล้วเฮียก็ไหล
อ๋อกะทิโอ้นี่
นี่เพิ่น
ครับ
ตีเตี้ยป่ะเนี่ย
ตีกาที่จะดีอ้าว
สุดยอด ครับอ่ะ
ใส่ถ้วยเลยใส่จานเนี่ย
อู้
แบบแจ้งเนาะ
ครับ <laughs> เนี่ยคุณแม่ก็ปอกข้าวหลามให้เรากินครับในค่ำคืนนี้ครับ โอ้โห มาพักผ่อนหย่อนใจในวันนี้ก่อนที่เราจะเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้ครับทริปใหญ่ของเรารออยู่ครับ
แล้ว
นี่สุกแล้วครับ โอ้ยใจเย็นครับ <laughs> ได้ครับอ่ะ
ความยาก นี่มันเจ๊กะทิตั้งหน้า
ฮ้อนนะครับ อ๋อ
แบบมันได้ล้นออกอ่ะ
ครับครับ
ถ้าล้นออกมันจาง
ครับ
มันค่อยหวาน สมมติมันมีขี้ลืมมือกันนะ
ครับ
จะจิ้มไหนจะจิ้มไหน
โอ้โหดูค่ะ
โอ้โหชิมตรงหน้าเตาไหม ดู
พ่อหลวงบอกว่าข้าวหลามเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก
ชิมเลยค่ะครัวคุณยังค่ะ
อร่อยว่ะ อันยัง
เขาว่าเยื่อมันจะบางเป็นข้าวหลามอย่างเหรอ
อืม ครับ
ยัง
อ่ะ
เป็นไผ่หนาม
ไผ่น้
ไผ่น้ำเป็นข้าว
เป็นข้าวหลามจากไผ่หนามเจ้า
ไฟน้ำ
ซึ่งจะเอามาทำข้าวหลามและอร่อย เยื่อมันจะหุ้มกับอะไรนะข้าวได้ดี
ำไรซ์เบอร์รี่
เยี่ยมเนื้อข้าว
อันนี้ข้าวหลามไรเบอรี่ อ่ะโอ้โห
แหละดี
นี่คนปอคนเก่งนี่
คนปอกข้างหลังครับเนี่ยคุณแม่เสื้อฟางเราเสื้อน้ำเงิน
เอาไม้มาปอก เผา
เผาเผา
<laughs> นี่
อืมอร่อย
ทำมือเผาเจ้า
เออ
หวาน
คือเผานี่ต้องใจระยะเวลาเมินขนาด เพราะว่า
ใช่
ชั่วโมงกว่าวันนี้
ชั่วโมงครึ่งขึ้นไป
เจ้าเป็นชั่วโมงเกิงเนาะ
แม่ 2 ชั่วโมงในสุกดีแล้วเนี่ย
กลัวเราจะได้กินกันเนาะ
เพราะเขาไม่ได้นึ่งก่อน
เออวันนี้นึ่ง
โอ้
ครับ
เปิ้นจะก้อยๆเผาแล้วก็จะขยับ
ธรรมชาติก็
ที่เขาเผาเขาขายแล้วเขานึ่งก่อน
ไฟเข้ามากำน้อยกำน้อยกำน้อย
จ้า
เจ้าอันนี้เผา
ที่เขาใส่ขายเขาที่เผาหัวนุ่งตางเขานึ่งก่อน
อร่อยมากเลยค่ะ
วันนี้เห็นวิธีการเผาวิธีการใช้วัตถุดิบ
เจ้า
โอ้โห
อ้อ
นานๆเบาๆเบาๆเบา
ไม้ไผ่นี่เป็น ไม้ไผ่หนามจะมา
ไม่
ๆไม่ไผ่น้ำ
เหมือนข้าวหลามทั่วไป
ครับ
เจ้า
อร่อยมาก
ป้าผู้ใหญ่ยืนยันว่าอร่อยที่สุด
ครับ
ลำแต่
อร่อยที่สุดในปัตตภี
นั่นชิมอีกทีชิมทีอ่ะบริชาติหน่อยบริชาติหน่อย
สุกดีไหมเนี่ย
นี่มันฮ้อนนี่
สุกดีแล้ว
ซุกเจ้า
ยังบอกค่อยจะได้เตี้ย
แต่
อืม
โอ้โห
ห้อนอยู่
เฮ้ย
สงสัยบ้านโป่งกลุ่มบ้านเรา
ว่าถ้ามันเย็นซ้ำลำว่ะ
เจ้าเปิ้นว่าต้องรอให้มันเย็นสัก
ฮั่น
เย็นแล้วก็บาลามา
กำ
ฮะ
อุ่นๆนี่
บ้านโป่งกลุ่มบ้านเรามีคู่แข่งแล้วครับนั่นก็คือ
อืม
ข้าวหลามที่บ้านอะไรนะ
ห้วย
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 บงใหม่
บงมา
บงใหม่
บ้านห้วยบง
อร่อยมากค่ะ
บ้านห้วยบงใหม่
เจ็ด
หมู่7อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากเนี่ยโอ้โห ตำบลแม่จะเราแน่ <laughs> คุณแม่ present <laughs> ครับโอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นมากครับเนาะเราก็จะ
คุณแม่นะคะมาเผาข้าวหลามให้กิน อร่อยมาก
มันห่อนอยู่
แบบขนม
ครับ
เนาะต้องกินฤดูนี่ตัวเพราะว่าเปิ้นกำลังเกี่ยวข้าวใหม่
จ้า
ต้องแจ้ข้าวใหม่มาเนาะพ่อผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
เจ้า
อ่ะทิ้งท้ายไปกับภาพเตาข้าวหลามเนาะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆเนาะขอบคุณผู้ใหญ่นะครับโอ้โหนี่บรรยากาศนี่ชื่นมื่นมากครับ ครับเนี่ย <laughs> อ่ะทิ้งท้ายไปกับภาพ ข้าวหลามเผาตัวนี้นะครับเนาะโอ้โหชอบมากเลยครับเพื่อนๆครับบรรยากาศบ้านๆผู้คนต้อนรับเราเป็นอย่างดีแล้วเราจะกลับมา ค้นหาวิถีชีวิตของคนที่นี่อีกนะครับ beerทริปแบกไปได้กินความสุขอยู่รอบตัวเราแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ